สบายดีทุกคนวันนี้อยู่กับช่องบ่าวนึก Enjoy My Life วันนี้บ่าวนึกจะมาเฮ็ดมายากล เฮ็ดให้ วัตถุสิ่งของหายไปต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะตัวที่หนึ่ง ก็คือเอาน้ำใส่จอกนี่แล้วบ่าวนึกจะคว่ำปากจอกลงว่าน้ำสิ ออกบ่ว่าน้ำสิ ไหลบ่ทุกคนเนาะอืมโอเค เดี๋ยววันนึกจะใส่น้ำลงไปเนาะ ทอกน้ำลง นี่เอาน้ำลงไปแล้ว มาเบิ่งว่า น้ำอยู่ในจอกนี่เนาะเวลาที่เบานึกจะเอาปากจอกในความลงน้ำจะ ลงมาบ่จะ ไหลมาบ่ทุกคนเนาะ มา เห็นบ่ <laughs> ทุกคนอาจจะรู้แล้วเลย ใครที่รู้เรา เดี๋ยวหัวควันเนี่ยทุกคนเนาะอันนี้ก็เฮ็ดเพื่อ ผู้ที่ บ่ทันฮู้หยังแท้ๆเลยทุกคนเนาะใครที่ฮู้แล้วก็อย่าหัวควันกันเด้อเฮ็ดเพื่อความม่วนซื่นเพื่อความบันเทิงเนาะ บ่ทุกคน นำบ่ไหลบ่ นำบ่ตกจักหยด นี่จักหยดจักเม็ดเลย นำบ่ตกจักหยดจักเม็ดเลยทุกคนมึงนี่ จะใส่น้ำลงไปอีกเนาะ วันนี้บ่นึกจะ ให้น้ำลงเด้อ เห็นบ่ <laughs> ให้น้ำลงมันก็ลงเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ เดี๋ยวบ่นึกจะเฉลยคำตอบ <laughs> ทุกคนอาจจะฮู้แล้วแหละเนาะนี่เอาทุกคนบ่นึกจะใส่เจียเนาะแต่เขาก็บ่ต้องให้เขาเห็นเนาะ เขาเขาเบิ่งอยู่ในจอเขาก็บ่เห็นเฮาหรอกเนาะนี่ บ่นึก จะเอา เจียเซ็ต เจียอันเซ็ต มือเซ็ตปากนะทุกคนเนาะนี่เนาะมายัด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 ใส่จอกนี่เห็นบ่ เนาะเวลาเราเอาน้ำเทลงเข้าในจอกเราอ่าน้ำ น้ำจะซึมเข้าในอันนี้นะเห็นบ่ <laughs> ทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละเนาะนี่ทุกคน นี่ เนาะ เห็นบ่นี่เอายัดยัดยัดใส่นี่ เอาเจียนี่ทุกคนเนาะ เอาเจียนี่ยัดยัดยัดใส่นี่เอาน้ำใส่ มันบ่ลงเนาะทุกคนเนาะ <laughs> โอเค โอเคต่อไป เดี๋ยวเบิ่งอันต่อไปเนาะ
นอนไหนบ่
<laughs> ต่อมาทุกคน ต่อมาก็คือเป็นการ
อย่าเป็นเดี๋ยวมือเสื้อด่านอะไรว่ายับว่าตอน
เฮ็ดให้เงินเหรียญนี่ทุกคนเห็นเงินเงินเหรียญนี่หายไปกับหน้ากับตาเลยทุกคน
จุดสุดท้ายว่า วัด เลิกๆกับสองโมงสาม
เฮ็ดให้
ขับแท็กซี่กลับ
เงินเหรียญนี่เข้าไปอยู่ในแขนแบบ หายไปเลยนะทุกคนเนาะเนี่ย
เบียเบียพ่อเบียจะความเอจะคือแก๊ปตัวไปสันดาน
เห็นบ่ อันนี้เงินเงินเหรียญในเทศอะไรนี่นะ หนึ่งบาททุกคนเนาะ
คือจังเลย เบียคือแก๊ปตัวจากแท็กซี่กลับ
น่าจะทุกคนฮู้แล้วแหละ
ไหน
<laughs> อันนี้
กินอะไร
<laughs> อันนี้
กินอะไร
อ่า เฮ็ดไปแล้วอยากหัว นี่ทุกคน
ลองสู้เอง
เดี๋ยวบ่นึกจะ บ่นึกจะลูบ ลูบให้อันเงินเหรียญนี่ หายไปให้มันเข้าไปใน
กะมึงกินอะไร
เนื้อของบ่นึกนี่นะ มันเข้าอยู่ในเลยเนาะใครที่ฮู้แล้วก็อย่าหัวควันกันเด้อทุกคนเนาะเฮ็ดให้เพื่อความบันเทิงซื่อๆ
มึงกินเลย อ่า
<laughs> เฮ็ดเพื่อความบันเทิงเพื่อความม่วนซื่นเด้อทุกคนเนาะใครที่
บ่กินอ่ะ
ฮู้ที่เคยเห็นแล้วเนาะก็อย่าหัวควันเนาะอันนี้ก็เฮ็ดเพื่อเอ่อเพื่อความบันเทิงเพื่อความม่วนซื่นแล้วก็เพื่อที่คนที่ยังบ่ทันฮู้แท้ๆน่ะทุกคนเนาะอืม
ว่ากินกินอะเด้อ กินอะเด้อกินนะ แอบทา
เห็นบ่ เบิ่งดีๆเด้อเบิ่งไว้ดีๆจ้องตาไว้ดีๆนะ
เอา เอาเป็ดมาปีอยู่นอก แล้วนั่งกินอยู่นอก
เดี๋ยวบ่นึกจะลูบ
แล้วเอาเด็กเปียงมาจ้ะ
ลูบลูบลูบแล้วมันจะเข้าอยู่ในนั้น
โอ้อบอ่ะ
เบิ่งดีๆเด้อมันจะหายไปกับตา
อบน้ำมันเองนะตู้พี่ไม่ทานพี่ อบก็ได้ไม่ได้หรอกแต่มันร้อนอบอบอบเลยอบอบ เนาะแล้วก็เทเด็กแป้งมา ฮะ เออ วะ มือมันพัดเราดิ
อันนี้มัน
มามันซุกก็ได้มา
ลองซื้อ
กู้กับมามามึงว่าลูก
เห็นไหม ตกไซมอนนะทุกคนตกไซมอน
พวกเราที่ทำเพื่อนอีกู เริ่มที่กูอีก บ่เรื่อง เออ
เอ๊ะ อ่า
กูต้องการเชิญเงินเลยนะ
อ่ามันเข้าอยู่ในเนื้อมันนึกแล้วอ่า
ฮะโอนไปเพื่อน
ฮะ อ่า
โอนเพื่อนเพื่อนก็รอแป๊บเก่าไปแล้ว
อ่า อ่า
ไปเก่ามา
เห็นบ่ หายไปกับหน้ากับตาเลยเห็นบ่
เออยิ่งน้อยแต่ว่าอันนั้น เออ
เห็นบ่
จักเลยห้าสิบห้าสิบกูคิดแบบกูเอาแล้ว
มันเข้าอยู่ใน
อย่างข้าแบบวิกูวิกู
กามซีนบ่นึกเลยนี่ โคตรเจ็บเลยนี่ทุกคน
วิมูวิกู
เห็นบ่อ๋อตัวนี้มันเข้าไปนี่แล้ว นี่เห็นบ่ดำๆนี่ทุกคนพี่บ่นึกดำๆเห็นบ่ เห็นบ่ นี่โอ้ <laughs> เห็นบ่ทุกคนเดี๋ยวนึกจะเอามาเด้อ
น้อยเดียวหรอกมัน กูซื้อเอนี่เป็น
มันเข้าไปแบบ เข้าไปใน
ซื้อเอแล้วก็
สมองบ่นึกเลยนะโคตรเจ็บ
กูไอ้เมียกู
หัวหมดเลยทุกคน
สาวกูนี่
ตอนสองแสนเก้าสิบห้าแม่นบ่
ทั้งเฮือนนี่นะ
ตัวเพิ่นว่าบ่มีอาหาร
แล้วก็กูคิดว่าสิเฮอมันเฮออีกก็ว่าการทางมันเป็นจุดนี้แต่ว่าอันเฮอมันยื้อนำได้ก็เพื่อว่าเฮานะเนาะว่าเฮามาเซาแล้วมันทางเฮาก็บ่กล้าถาม
อืม อืมเอามาก่อนบัดนี้นะ
เลยแล้วก็จะน่าสมบูรณ์ก็เป็นโรงเรียนในลานบักบัว
ต้องเป่ามนต์ใส่ทุกคน เห็นบ่
ฮะ
เงินเหรียญมาอยู่ในนี้แล้วบ่นึก
โอเคโอเค นี่ละมันน่าจะมา
เอามาไว้คือเก่าเห็นบ่เห็นบ่เมื่อกี้น่ะหายไปกับหน้ากับตาเลยทุกคนเห็นบ่ใครที่ฮู้แล้วก็ <laughs> อยู่ว่าคนทุกคน <laughs> ทุกคนน่าจะฮู้แล้วแหละนี่นะ <laughs> อันนี้ก็คือ <laughs> เราเฉลยคำตอบทำอิฐเนาะเราจะ <laughs> ว่าจะเจ็บท้องอันนี้จะเฮ็ดติรูปรูปรูปแล้วเฮ็ดเฮ็ดตกลง อืมแล้วก็มาจับเอา <laughs> แต่เราก็ยังบ่อันนั้นเทื่อเราก็ยังมาใส่นี่เนาะจับไว้ก็รูปอยู่รูปคือเก่าแต่ให้ตกเทื่อที่สองเนาะตกเทื่อที่สองแล้วเราจะจับเอาบัดนี้นะเอาเบิ่งนี่จับเอา <laughs> นะทุกคนน่าจะฮู้แล้วแหละ <laughs> เฮ็ดเพื่อความบันเทิงม่วนซื่นเลยจับแบบนี้เนาะแล้วมันนี่ติจับซินี่เนาะแต่แต่เบิ่งนี่บ่ได้เอาเด้แต่เฮ็ดเฮ็ดเป็นแบบทำท่าเฮ็ดซินี่ซื่อๆแต่แต่บ่ต้องปล่อยได้ต้องจับไว้นี่นะนี่นี่นี่เงินอยู่นี่เงินเหรียญอยู่นี่เฮ็ดทำท่าซื่อๆทุกคนทำท่าสิอืมจับนี่นี่ <laughs> รูปรูปรูปแล้วก็เอาเอาเงินเหรียญอันอันเบื้องนี้เนี่ยเนาะมาย่องไม่หลังไม่แล้วก็ลูบไปลูบมาติทำท่าเป่ามนต์ใส่ทุกคนเป่าวิชาใส่ <laughs> ให้มันคือซื่อๆเพื่อบ่ให้เขาเบิ่งทางล่างเนาะเบิ่งมือเขาทางล่างเบิ่งมือเบิ่งนี่เนาะมันมาย่องไว้ แล้วก็ก็หายไปเวลาเอามาก็เฮ็ดติแบบรูปหัวแบบอ้ามันเข้าอยู่ในหัวแบบอ๋อโคตรเจ็บเลยเอาก็ <laughs> ไปจับเอาซะนี่ตักมาแล้วมาลูบมาทางนี้อันนี้ออกมา <laughs> ทุกคนอาจจะฮู้แล้วแหละ <laughs> เนาะอ่ะมาเบิ่งต่อไปพอดีโอเคเดี๋ยวเบิ่งกันต่อไปทุกคนมาเบิ่งดีๆเลยทุกคน อันนี้คือมีดโกนโกนหนวดโกนหนวดโกนม้อย <laughs> เบิ่งไว้มีดโกนเท่ๆนี่เห็นไหมทุกคน บ่นึกจะกินให้มันหายไปกับหน้ากับตาเลยทุกคนเนาะ <laughs> อ่าอ่าเหรอฮะฮะฮะอ่ะฮะฮะ
จะเอ
เออฮะฮะข้าง
ไอฟอง
เขาจะเอาไว้ทางข้างนะทุกคนเนาะ
ต้องมีอันเรียกเปียดู
เอาอยู่ทางข้างหนึ่ง
ลาวลาวนิดนึง
สักกึกบ่
แล้วก็
ลาวนิดนึงลาวนิดนึง
สักกึก
เดี๋ยวลาวนิดนึง
เข้ามาแม่สักกึกสักกึนบ่อย่างคัก
แต่ว่าตัวนี้มันบ่แม่นของแท้ทุกคนเนาะเขาจะเอาอันมันหยังก็หินรับมีดรับพาทุกคนเนาะ
อัน
เฮ็ดให้มันบ่มีอันนี้นี่
แต่ว่าลืมโหลดโทรเลิกอ่ะ
เอานึกเฮ็ดติกลืนดีเมื่อกี้บ่มันบ่ได้กลืนทุกคนมันอยู่เนี่ยฮะมันอยู่แก้มเนี่ยอยู่ก้มนะคน
อย่าพาเลย
<laughs> แต่บ่ต้องเฮ็ดตามนะบ่ต้องเอาของแท้ได้เอาของแท้นะโอ้ ศพขาดหมดเลยทุกคน เฮ็ดแท้ได้อันนี้มันบ่ดึกเฮ็ดให้มัน อัน มันบ่เข้าแล้วอันนี้นะบ่นึกคน ทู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 ให้มัน อันนี้มันบ่มีนั่นนะนี่เห็นบ่ ปาดก็บ่เป็นหยังเลย บ่ต้องเอาของแท้ได้เฮียนตามแต่ไปเอาของแท้เฮ็ดนั่นตายเลยทุกคน บ่ บ่มีเลือด เพราะว่าบ่นึกได้เอาอันหิน หรือว่าเอามีดก็ได้ทุกคน พ่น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 ให้ อันบ่ให้มันเข้าเนาะ บ่ให้เฮ็ดอันคมมันหายไปทุกคนนั่น ทูให้มันอันนั้นคนอันนี้นะ อืม บ่ให้ อันคมมันนี่เข้า บ่เข้าแล้วนี่ เอาทิ่มแล้วนี่นะ แต่มาแต่ว่าบ่นึกทู จบทุกคน โอเค ใครที่ อยากเฮ็ดก็เฮ็ดตาม หรือว่าบ่อยากเฮ็ดย่านก็บ่ต้องเฮ็ดเด้อทุกคนอันนี้เนาะสำหรับอันนี้ <laughs> อย่าเอาอย่าเอาของแท้เฮ็ดได้ อย่าเอาอันแท้เฮ็ดได้เอาของแท้เฮ็ดตาย เลือดปากออกสะแหละจะไปหงอยู่หงหม้อหมดเลย <laughs> อันนี้มันบ่เข้าแล้วอันนี้เป็นตัวที่เขาทิ่มเนาะทุกคนเนาะ ใครที่มักคลิปนี้ฝากไลค์ Subscribe เด้อโอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้า